สวัสดีครับผมหมากมากมีวันนี้มีบ้านมาให้ดูกันนะครับผมสำหรับบ้านหลังนี้ราคา หนึ่งจุดหนึ่ง ล้าน ธนาคารให้กู้ หนึ่งจุดสอง ล้าน เงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน เข้ามาคุยกันได้เลยครับผมเริ่มกันที่ประตูหน้าบ้านใหญ่ๆแบบนี้เปิดเข้าไปนะครับผมเจอห้องรับแขกโอฬารเลยนะครับผมสำหรับพื้นไม้เป็นไม้มะม่วงนะครับผมฝาเป็นฝาไม้สักนะครับผมบริเวณห้องรับแขกใหญ่ๆแบบนี้นี่นะครับผมประตูหนึ่งประตูสองเป็นห้องนอนนะครับผมนี่ประตูหนึ่งประตูสองห้องนอนบริเวณห้องรับแขกโซฟาสวยๆแบบนี้นะครับ พื้นไม้ ฝานะครับให้ดูกัน เดี๋ยวเราออกไปดูระเบียงหน้าบ้านกันนะนะครับผมบ้านนี้มีระเบียงหน้าบ้านสองที่ด้วยกันนะครับผมนี่ส่วนนี้เป็นระเบียงหน้านะครับ ให้ดูพื้นให้ดูฝาฝาไม้เป็นปีกไม้สักสวยๆเลยนะผมเอาปีกไม้สักมาทำฝานะครับผมพื้นไม้สำเร็จแบบแผ่นใหญ่แล้วก็พื้นไม้จริงต่อกันอย่างสวยงามนะครับผมฝาเป็นฝาไม้ปีกไม้สักประตูสวยนะประตูใหญ่ประตูไม้ใหญ่เลยนะครับผมนี่นะครับระเบียงนี้เวลามีเพื่อนๆมาเที่ยวหากันหลายคนก็สามารถมานั่งคุยกันบริเวณนี้ได้เลยนะครับนี่ นั่งคุยกันไปดูถนนดูบรรยากาศหน้าบ้านได้สบายๆนี่บรรยากาศหน้าบ้านนะครับผม รั้วรอบขอบชิดนะมีรถเข้ามาจอดได้สองสามคันหน้าบ้านนี้นะครับผมแล้วก็จอดใต้ถุนได้อีกสองคัน บริเวณห้องรับแขกนะครับผมพื้นเป็นพื้นไม้มะม่วงมีหน้าสิบนิ้วหน้าสิบสองนิ้วแล้วก็หน้ายี่สิบนิ้วนะครับผมพื้นไม้มะม่วงสวยๆเลยนะครับ ฝาไม้สักอย่างสวยนะครับผมทาสีไว้ดีฝ้าระแนงบริเวณห้องรับแขก ทำไว้อย่างสวยงามนะครับผมมีสีสันสวยงามดูมีเสน่ห์มีมนต์ขลังนะครับ บริเวณห้องนอนนะครับผมก่อนเข้าประตูห้องนอนสักการะ หลวงปู่สังวานนะครับผม บริเวณห้องนอนนะครับพื้น ฝาหน้าต่างนะครับผมแล้วก็ฝ้าหน้าต่าง ประตูหน้าต่างนะครับผมหน้าต่างก็ติดมุ้งลวดให้เรียบร้อย ฝานะครับผมเป็นไม้สวยๆบริเวณห้องนอนนะครับแล้วก็เอาไว้ก่อนนอนก็ตั้งทำงานนะคุณปลัดดูแลดีนะครับผมเก้าอี้ใส่ถุงเท้าให้ด้วยเพื่อการการขีดข่วนพื้นนะครับผมการเสียดสีพื้นเดี๋ยวพื้นเป็นรอยนะครับผมเพราะนั้นห้องนี้ไม่ต้องห่วงเลยสวยงามนะครับผมพื้นดี นี่นะครับให้ดูพื้นลักษณะพื้นห้องนะครับ ไม้สวยเลยนะครับ นี่ให้ดู ไม้พื้นฝาฝ้าประตู ออกจากห้องนอนของคุณปลัดออกมานะครับผมก็มาดูบริเวณด้านหน้าห้องนะครับผมประตู ห้องนอนลูกชาย บริเวณห้องรับแขก มองไปเห็นประตูห้องครัวนะครับ เดี๋ยวเราเข้าสู่ประตูห้องนอนห้องของลูกชาย ประตูสวยๆนะครับ ประตูสวย ฝาสวย พื้นสวย ฝ้าสวยครับห้องนี้ สวยงามทุกอย่างนะครับผมเป็นห้องนอนของลูกชายของคุณปลัดนะครับผม นี่ครับผมเฟอร์นิเจอร์มีบ้างนะครับผมเฟอร์นิเจอร์ส่วนนี้ก็เป็นของใช้ส่วนตัวนะครับผม พื้นนี่สวยนะครับผมฝาสวย ฝ้าระแนงสวยนะครับผม นี่ มีรอยคราบฝุ่นคราบอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวทำความสะอาดให้ประตูหนานะครับผมประตูสวยๆเลยประตูห้องนอนนะครับผมออกจากห้องนอนเข้าสู่ห้องครัวกันบ้างนะครับผม นี่บริเวณห้องครัวพื้นต่างระดับนะครับ บริเวณครัวนะครับผมผนังปูนพื้นปูนนะครับผม นี่มีฝ้าให้ด้วยนะครับบริเวณห้องครัวห้องแรก เตาแก๊สหน้าต่างอ่างล้างจาน ห้องครัวห้องที่สองพื้นกระเบื้องนะครับผมหน้าต่างประตูมีครบนะครับติดกับห้องน้ำเดี๋ยวเราให้ดูห้องน้ำกันนิดหน่อยนะครับผมสำหรับห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่ชั้นบนก็สะดวกสบายเวลากลางคืนนะครับผม เวลาเข้าห้องน้ำลุกเข้าห้องน้ำกลางคืนก็สะดวกสบายนี่นะครับผมจากห้องครัว สู่ห้องรับแขกฝ้าระแนงสวยๆนะครับ ฝาสวยหน้าต่างทุกหน้าต่างนะครับผมมีมุ้งลวดให้หมดนะครับ ฝาบริเวณห้องรับแขก ผมแล้วก็พื้น นะบริเวณพื้นห้องรับแขกนะครับสวยๆแบบนี้ สู่ระเบียงหน้าบ้านนะครับผม นี่ระเบียงหน้าบ้านตรงหัวบันไดนะครับผมมีคุณเก๋นะครับผมแล้วก็คุณปลัดเจ้าของบ้านนะครับผมแล้วก็แฟนคุณปลัดนะครับผมยืนคุยกันอยู่ที่ประตูหน้าบ้านส่วนบริเวณระเบียงหน้าบ้านนะครับผมก็เป็นพื้นไม้นะครับผมจะเห็นว่า พวกแลกเกอร์ที่ลงไว้ก็มีสึกไปบ้างนะครับผมไม่น่าเกลียดนะครับผมฝาด้านหน้านะครับผมเป็นฝาไม้สักนะครับผมทำตักปีกไม้สักเอามาตีฝาสวยๆแบบนี้นะครับผมรอบๆก็มีสวนผลไม้รากไม้นะครับผมบันไดสีแดงเลยนะครับผมบันไดไม้สีแดง จากบันไดขึ้นสู่ระเบียงหน้านะครับผมก็สามารถนั่งคุยกันได้นะครับผมหน้าระเบียงนี่นะครับผมบันไดบ้านนะครับเดี๋ยวเราลงสู่ใต้ถุนบ้านนะครับบริเวณใต้ถุนบ้านมีพื้นที่ให้ใช้สอยนะครับผม เดินลอดได้สบายๆเลยนะครับผมบริเวณนี้นะครับรถสามารถเข้ามาจอดได้สบายๆ สองสาม คันด้วยกันนะครับนี่ เสากลมๆนี่เป็นเสาปูนนะครับผมเสาด้านบนจะเป็นเสาไม้สักบริเวณรั้วประตูหน้านะครับผมรั้วคอนกรีตศาลพระภูมินะครับผมมันมาจะมีลานหน้าบ้านนะครับผมขับรถเข้ามาจอดบริเวณใต้ถุนบ้านได้เลยสบายๆเพราะว่าใต้ถุนยกสูงนะครับผม เดี๋ยวจบบริเวณนี้เราขึ้นไปดูภาพมุมสูงรอบๆบ้านกันนะครับผมสำหรับบ้านนะครับผมนี่ให้ดูระเบียงนะครับผมหลังคาระเบียงหน้าบ้าน มุมนี้นะครับเป็น มุกต่อออกมาเพื่อรับกับบันระเบียงบันไดบ้านนะครับผมแล้วก็มุกด้านหลังนะครับผมต่อห้องครัวนะครับผมแล้วก็ห้องน้ำนะครับผมบริเวณหลังคาด้านนี้ก็จะเป็นบริเวณของหลังคาของห้องนอนนะครับทั้งสองห้องนะครับ พื้นที่ว่างนะครับติดกับ ห้องนอนนี่นะครับผมก็เป็นที่ของคุณปลัดนะครับผมใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผม สำหรับพื้นที่ทั้งหมดนะครับผมหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ตารางวาพื้นที่ใช้สอยบ้านประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบตารางเมตรนะครับผมบ้านไม้สองชั้นใต้ถุนโล่งเทปูนนะครับผมระบบน้ำไฟพร้อมหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยเดี๋ยวมาดูมุมนี้นะครับให้ดูบริเวณเพื่อนบ้านที่อยู่รอบๆรัศมีหนึ่งร้อยเมตรนะครับผม เพื่อนบ้านรอบๆก็จะมีอาชีพทำไร่ทำนาทำสวนแล้วก็รับราชการนะครับผมเป็นชุมชนขนาดพอดีนะครับผมไม่แออัดนะครับผม มีความอยู่แบบเป็นส่วนตัวนะครับผมบริเวณรอบๆบ้านประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูถนนทางเข้าหลักกันนะครับผมจากบ้านไปสู่ถนนใหญ่นะครับผมไม่ไกลเลยนะครับผมเพียง สองร้อยถึงสามร้อย เมตรเท่านั้นนะครับผมก็สู่ถนนลาดยางใหญ่ได้เลยนะครับ จากมุมนี้เราจะได้เห็นวิวทิวทัศน์หลังบ้านของเรานะครับผมเป็นพื้นที่ต้นน้ำนะครับผมจากคลองโพนะครับมาจากอำเภอแม่วงอำเภอแม่เปิ้ลนะครับผมอำเภอสว่างไหลลงมานะครับผม ถนนเส้นนี้นะครับผมเป็นถนนไปสู่เขื่อนวังร่มเกล้าเข้าสู่อำเภอโกกพระหรือจะเข้าสู่จังหวัดอุทัยธานีก็ได้นะครับผมแผนภาพมาทางซ้ายมือของเรานะครับผมจะได้เห็นบ้านหลังคาสีแดงนั่นแหละครับผมเป็นบ้านของเรานะครับผมพื้นที่ต้นน้ำนะผมเวลาปีไหนน้ำมากๆนะครับผมน้ำอาจจะมาถึงบ้านได้นะครับผมถนนเส้นนี้นะครับผมไปสู่อำเภอทับทันนะครับผมแล้วก็มีวิวทิวทัศน์สวยๆแบบนี้ก็คือ บริเวณแก้มลิงเหนือเขื่อนวังร่มเกล้านะครับผมได้วิวทิวทัศน์ปรับภูมิทัศน์เป็นแบบสวยๆเลยครับผมใครที่สนใจนะครับผมมาซื้อบ้านที่อยู่อาศัยต้องการได้ที่พักอยู่อาศัยแล้วก็มีวิวทิวทัศน์เหนือเขื่อนแบบนี้นะครับผมมาดูมาชมกันได้นะครับผมวิวทิวทัศน์สวยๆใครที่สนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับผมที่เบอร์โทรของผมเบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด ห้า สาม สาม ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด ห้า สาม สาม สามารถนัดเข้าดูตัวบ้านจริงได้นะครับผมสำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ